ดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมโค้ชนาย krorika gamenig tv นั่นเองเช่นเคยวันนี้เราอยู่กับเกม Seven Knights <coughs> ก็อัปเดตถึงสี่จักรพรรดิแล้วนะ ครบทุกคนนะ วันนี้คือแหลกมาก ออกอาการแหลกๆนะ ขอเวลาสักครู่ นะออกอาการแหลกๆ <coughs> โอ้ย ตอนนี้ทีมผมก็พัฒนาแล้วนะ จากตอนแรก
They call me Kifara.
กระโปงมาก
Life or death, you decide.
เอาละไปทัวร์อารีนาครับ ทัวร์อารีนา <laughs> เปิดมาก็เจอคีพลังเลยแหมหนักนะเนี่ย คีพลังแล้วนะ มีพลังนะ ทำให้หมดสติง่าย มีสตีลครับ มีไปหลงด้วยนะ นี่คือเร่งเธอนะ อะไรเราเร่งเธอแล้ว ไปหลงนะตัวดีเลยนะ ต้องรีบฆ่า ตายแล้วฟื้นใหม่ เล่นละนะ นี่พวกเวทจะตายหมดนะ ท่านี้เนี่ยรุนแรงใช้ได้เลยครับ นะ ขี้รัวครับ ฉะนั้นเราต้องรีบฆ่านะ เอสนะอะไรครับ กระจัดบัฟนะ ท่านี้ทำให้ตัวที่เป็นบัฟอยู่นั้นสลายได้นะ ท่านี้ก็รุนแรงใช้ได้ครับ มีทีมผมรับรองแล้ว รับรองแล้ว ไปลงตัวตัวนู้นตายแล้ว เราต้องเล่นพลังครับ ก่อนเจ้ากาท่านี้ก็โหดครับ ท่านี้มาอีกแล้วครับ เห็นไหม มันจะติดตรงที่ถ้าเราเล่นไม่ทัน เราจะเนี่ยมันจะติดคิวลังฮะ คิวลังของคอตูฮะ นี่ผมใช้นี่คือลูลี่ครับผม แทโอ ก็คิดนะ คิดมีสกิลเดสนะฮะ ตีสองครั้งมีตายครับ แทโอก็เหมือนกันนะ ตีสองครั้งโล่หาย แต่ว่าพอตายปั๊บจะไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นนะ จะไม่โดนไฟช็อตไม่โดนอะไรนะ นี่คือความเก่งของแทโอครับ เราอย่าดูถูกเขาเด็ดขาด เพราะว่าไม่โหดใช่ไหมเลย ไม่มีพลังตัวแรกเลย เยี่ยม ติดเดทกันนะตอนนี้ อืม เรียบร้อยครับ นี่ไงมันขี้โกงตอนนี้แหละ แทโอเปลี่ยนร่างแล้ว มันจะมีท่าหนึ่งอะโคตรแรงเลยนะ ท่านี้คงเรียกว่าโยธเมนอะ มันจะทำให้พวกที่เป็นเวทนั้นโดนเต็มๆนะ ทะลุเกาะของมันนั่นแหละ เป็นท่าทะลุเกาะ ท่านี้มันเป็นท่า ขจัดบัฟ เนี่ย เป็นท่าที่เถื่อนมากครับของเทโอ <coughs> คาม่า ทะลุเกาะ ลดพลังโจมตี โอเล่ยิง ลืมบอกไปครับ ท่านี้มันจะทะลุเกาะเหมือนกัน อันนี้ทะลุเกาะเหมือนกัน แต่ว่าเอสไม่เป็นไรครับ มันเล่นเหลือหนึ่ง พอได้ สกิลพิเศษของเอ็นคือเลือดเหลือหนึ่ง โอเคโรลี่ฝั่งนี้ตายละ ท่านี้ก็ขจัดบัฟครับ เวลาตัวไหนตายก็จะกระจัดปั๊บ ท่านี้นี่โคตรแรงเลยนะ ถ้าโดน เดสตาย เสียบ บึ้มไปช็อตครับ
มันขึ้นมาเสนอหน้าอยู่ห้องแถวบ้าน ห้องหนึ่งไม่มีเหรอ
ขี้เกียจเสียบ ขี้เกียจเสียบปลั๊ก เยี่ยมนั่นแหละ ดีมาก ดีไหม จัด เยี่ยม เออเดท ถ้าโดนฟันนี่คือตายอะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย โดนฟันพับตาย กูยังอยู่เว้ย เอาไปแดก ถ้าเกี่ยวพลังตายตอนท้ายจะไม่เป็นไรครับ ถ้าตายแต่เริ่มนี่เรียบร้อย หมดสิทธิ์ชนะเลย ถ้าเราชนะแบ็คโรดได้ นี่คือหมดกุญแจพอดี เจฟนี่ก็ตีแรงนะ มันสะท้อนเห็นไหมครับ ไม่ใช่อะไร มันสะท้อน แต่เอไม่เป็นไรครับ มันจะตัดบัฟ เลิกเนี่ย แล้วมันก็ยิงกู อันนี้ทะลุทะลวงครับ ไม่มีอะไรมาก กูยิงกันแล้วกูทำให้ เรียบร้อย อีแบก อีแบกโรด อีแบกโรดนะ <coughs> โดนคนไม่เป็นไรอยู่หรอก โล่มัน โล่มันแข็ง โดนทันหน้าตาทุกคนนะ เรียบร้อย ท่านหกดาวนี่จะแรงกว่านี้อะ
Bow to me.
ไหนต่อ
ได้มาอยู่ในที่เกิดเหตุฆาตกรรมแบบเนี้ยอาจจะเป็นโอกาสดีก็ได้ เพราะคนที่ต้องพูดถึงรายการนี้ไม่หยุดแน่ เราเองก็เหมาะกับบทนางเอกนกโศกอยู่แล้วด้วยอ่ะ
อืม นี่สุ่ม
ไหนๆก็ไหนๆช่วยฆ่าฮายาบิเรกะจอมน่ารำคาญนั่นอีกคนได้ไหมเนี่ย จะได้เหมือนตอนนั้น เหมือนเมื่อสองปีก่อน
เอาละครับ สำหรับวันนี้ก็มาตะลุยอารีนานะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะ ขอขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวจะมีคลิปลงต่อนะ คลิปไปครับนั่นเอง โอเค เดี๋ยวยังไงก็ขอจบ part เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ